กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุนห้าร้อยหกสิบบาทของเรานะกับเกม Mahjong Ways สอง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 ของเรานะมาเราจะตัดสูตรเดิมกันที่ไปที่ bet สิบบาทแล้วก็ auto spin ห้าสิบรอบของเรานะมา อือหือ ไม่รู้ว่าสูตรนี้จะใช้ได้กับมาจองหรือเปล่าเฮ้ยสองขออีกลูกขอลูกนึงขออีกลูกนึงอืมมาเร็วเหลือเกิน โอ้โหมันหลอกเราว่ะมันมาหลอกมาหยอกเราเฉยเลยมาโอ้โหมาห้าขีด ห้าขีดไม่มาวะห้าขีดลูกรักของเราทำไมมันไม่มาวะ โอ้โหมาจังหวะนี้ห้าขีดอีกแล้ว ห้าขีดช่องสามเป็นอะไรที่แบบเออบทไหมไหมเห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยเนี่ยมามามานะแต่ช่องอื่นไม่มีเออไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวกับห้าขีดหรอกตัวอื่นก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยตัวอื่นก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยสองขีดช่องแรกสองขีดช่องแรกสองขีดช่องแรกสองอืม ตัวที่ขอนี่ไม่เคยจะได้หรอก ตัวที่ได้นี่ไม่เคยขอแต่ได้หน่อยก็ดีมาดิ ดีมาดิห้าอืม ห้าสักตัวนะเมื่อกี้เนาะโอ้โหสุดจัดเลยมายี่สิบสามรอบเข้าไปแล้วนะที่วายคู่จงโอ้โห วายคู่ข้างหลังเมื่อกี้ได้ใช้อยู่วายมาอีกรอบหนึ่งวายมาอีกรอบหนึ่งไหมอืม โอ้โหดอกเดียวว่ะดอกเดียวโอ้โหยี่สิบสามรอบที่ยี่สิบสาม เหลือรอบที่ยี่สิบสามโอ้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ว่ะออกมา อือหือ ไปยังอยู่กับยี่สิบรอบ ยี่สิบรอบ สิบสี่สิบสามสิบสองเอ็ดสิบเก้า เก้าเก้าอ่ะเต้าเก้าแตก ไอ้เต้าไอ้เก้าไอ้เต้าโอ้โห เฮ้ยวายคู่มาอย่างงี้โอ้โหส่งท้าย อือหือ ไม่ไหลวะทำไมถึงไม่ไหลวะถ้ามันไหลนะเรียบร้อยเลยโอ้โหมา สุดท้ายมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะอือหือมา ขออนุญาตย้ำกันอีกรอบหนึ่ง มาจะมีอะไรกันให้หวือหวาหรือโอ้เดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โหเหงาเกินเฮ้ยเอาจริงเนี่ยชายทิศเออแตกบ้างโอ้โหไหลไปน้ำไปท่าบ้าบอคอแตกเฮ้ยขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งโอ้โหขออีกตัวหนึ่งทำไมไม่ให้กูวะ โอ้โหมา มาขออีกสองตัวได้ไหมล่ะตกโพะลงมาเลยสองตัวนะ โอ้โห ไม่มาว่ะ มังกรกูยังเฮ้ยไม่ตื่นขออีกตัวดิโอ้ย เอ้ยวายคู่มาอย่างงี้ขออีกตัวได้ไหมล่ะเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยโอ้โหมา อือหือ มาเกลือแล้วเป็นหนึ่งดอกเกลือเอ้ยไม่เกลือมาจังหวะนี้อะไรไหมโอ้ไม่มีอะไรไหลวะเสียดายอืมนึกว่าเกลือแล้วก็จะไหล โอ้นี่ไม่เกลือสองกลมสองกลมไหลเหลือสองขีดช่องสองโอ้โหไม่มาสักตัว เฮ้ยมาสองกลมอีกรอบอ่ะ ดู ดูสองขีดช่องสอง อืมดูสองกลมสองกลม สองขีดเอ้ยสองขีดแตกอยู่แล้วก็ไหลไหมไม่มีคู่โอ้โหเอาจริงดิ ไม้สุดท้ายสองไม้สุดท้ายแล้วก็ไม้สุดท้าย โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยสี่สองบาทนะ เจริญพระโอ้โห ถามจริง มาสิบเจ็ดรอบสิบหกรอบมา ไปห้าเฮ้ยไหลไหมโอ้ไม่มีไม่มีคู่ไม่มีอะไรเลยไม่มีมะเขือพวงลวงใยอะไรเลย โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย ไป แปดรอบ ปั๊บ เฮ้ยไหลไหมไหลมาจังหวะนี้สองขีดลายไหลไปแล้วทันทีวายคู่โอ้โห ห้าห้าห้าอืม ห้ากลมไม่เข้าอ่ะโอ้โห เสียดาย ห้ากลมเข้านะสวยเลยเอ้ยวายสามตัวโอ้โหยิ้มยิ้มกลิ่มเลยอุ้ย จะแตกที่สองที่หายอยู่วะ โอ้โห โอ้โหแตกทีสองที่หายก็แย่ดิชาย อือหือ มาผมขออนุญาตปั่นมือนะ โอ้โห auto spin ไม่ทำงานว่ะ auto spin ไม่ค่อยทำงาน แล้วก็โอ้โหสองกลมอือสามตัวมาทำไมวะ ไป ไป bet สิบบาทของเราจะโอ้ยจะแจ้งเกิดเราได้ไหมในวันนี้ กับ auto spin หวายคู่มาแล้วหนึ่ง แล้วก็โอ้โหนึกว่าไหลห้า ไหลห้าไหลสาม ไม่ไหลอะไรเลยพระเจ้าโอ้ my god ไป ไป ไปจังหวะนี้สามสิบ โอ้โหมาโอ้ย โอ้ภาษาจีนสวยจังวะแต่ก็ไม่มีคู่มีแค่แถวแรกที่เป็นภาษาจีนนะหามเอ้ยวะ มีอะไรให้เราหวือหวากันหรือเปล่านะจังหวะนี้ดูโอ้โห เฮ้ยห้ากลมเฮ้ยห้ากลมเฮ้ย เฮ้ยขอโอ้โหเรียบร้อยกำลังจะบอกว่าขอให้ฟองหนึ่งโอ้โหมาให้เลยฟองหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อยอือมา มาเถอะมา ให้สักหน่อยเถอะมาถือว่าขอนะให้สักหน่อยเถอะมา ให้สักหน่อยเถอะมาสองวายคู่เรียบร้อย เอาเรียบร้อยยังไหลอยู่ไหลไม่ไหลโอ้โหห้าเสียดายนะอยากให้มันไหลห้าว่ะเสียดาย โอ้ อือหือมา เจ็ดรอบ เจ็ดรอบสุดท้าย ห้า โอ้โหเฮ้ยอย่าอย่าเหงาดิขอร้อง โอ้โห โอ้โหเออไหลไหมไหลสองขีดเรียบร้อยสามสามสามช่องแรกสามช่องแรกมาตามนัดแล้วก็ภาษาจีนโอ้โหภาษาจีนเขาสวย โอ้โหภาษาจีน หาเอ้ยขาดแค่ช่องแรกช่องเดียว โอ้โหมาหมาวายคู่วายสามตัวจังหวะนี้เต็มหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ห้าขีดเรียบร้อยห้ากลมเรียบร้อยไหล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 ห้าเรียบร้อยอะไรวะ อือหือ เออให้มันได้แตกบ้างเถอะพระเจ้าชาย โอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่อง โอ้โห โอ้โหดียังแตกรอบท้ายให้อือหือ อือหือ สูตรอะไรของกูก็ไม่รู้นะปั่นคงปั่นเก้ากูไม่รู้นะไอ้ห่ามเอ้ยโอ้แต่กูได้กำไรอยู่ว่ะเออ ได้กำไรก็โอเคดีกว่าไม่ได้ดีกว่าเสียเออถ้าเสียมาได้ยิบหายเลย อือหือหากใครที่ชอบคลิปนี้หากใครที่ชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอืม สูตรอะไรของเราก็ไม่รู้นะแต่ยังแต่ยังปั่นได้อยู่ ซึ่งกูคิดว่าแม่งแม่งไม่เกี่ยวเลยไอ้เหี้ย โอ้โหเจอกันใหม่ครับ